คือรายงานข่าวที่ผมทราบมาเนี่ยจากพี่แต้มและก็จากแหล่งข่าวใกล้ชิด นายชัยพลนางแตนเนี่ย นะตอนนี้ได้ข่าวมาว่าทางอัยการแล้วก็ทางตำรวจทางแม่น้องชมพู่เนี่ย เขาก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานในการยื่นคำร้องขอถอนประกันตัวนายชัยพลแหล่งข่าวที่ผมได้มานะจริงเท็จยังไงไม่รู้แต่อันนี้ผมได้ข่าวมาแต่ส่วนใหญ่ข่าวที่ผมได้มาก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าจะมีแนวโน้มในการยื่นถอนประกัน เหตุในการถอนประกันเนี่ยก็คือหนึ่งพฤติการหลบหนี นะแหล่งข่าวแจ้งว่า มีพยานหลักฐาน บางประการที่ทำให้น่าเชื่อว่า จำเลยที่หนึ่งนายชัยพลจะหลบหนีหรือไม่อันนี้นะเป็นประเด็นแรกที่เขาจะรวบรวมพยานหลักฐานส่วนเขาจะหลบหนีจริงหรือไม่ก็ต้องไปพิสูจน์กันอันนี้คือแหล่งนะฮะเรื่องมีพฤติการในการหลบหนีหรือไม่ถ้ามีพฤติการในการหลบหนีเนี่ย อันเนี้ยถอนประกันเลย อันที่สองก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการที่ไม่เคารพคำตัดสินของศาล นะครับ การไม่เคารพคำตัดสินของศาลอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองเช่นการวิพากษ์วิจารณ์ศาล นะเช่นวิพากษ์วิจารณ์ศาลทำนองว่า นะ ตัดสินตามความเชื่อตัดสินโดยจับพิรุธจำเลยไม่มีพยานหลักฐานที่แน่ชัด นะมีประเด็นสงสัยแต่กลับไม่ยกฟ้อง นะตัดสินขัดกับความเห็นอธิบดีอะไรต่างเราอันนี้เป็นประเด็นที่สองเท่าที่ผมทราบเขารวบรวมพยานหลักฐานอยู่อันที่สามประเด็นการข่มขู่ สื่อมวลชนและบุคคลทั่วไปก็คือมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวมีทนายความมาตั้งโต๊ะ ข่มขู่ ลิดรอนเสรีภาพสื่อมวลชน นะครับนะ ว่าจะฟ้องสื่อมวลชนใครก็แล้วแต่ที่พูดถึง และทำให้ตัวเองเสียหายก็จะดำเนินคดีอันนี้ก็เป็นพฤติการในการที่จะนะ ก่อให้เกิดความวุ่นวายหรืออันตรายต่อสังคมอันนี้เป็นประเด็นนี้ที่ผมทราบมานะเขารวบรวมพยานหลักฐานอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องประเด็นตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยมีส่วนในการถอนประกันด้วย แต่ว่า ชัยพลจำเลยที่หนึ่งจะมีความผิดหรือไม่เขาว่ากันไปนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมได้ทราบมานะก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะและประเด็นต่อไปก็คือประเด็นพวกยูทูบเบอร์ พวกกองเชียร์ ต่างๆเหล่านี้ ที่คอยด่าคนนั้นด่าคนนี้สร้างความวุ่นวายในสังคมบิดเบือนข้อเท็จจริง นะครับอะไรต่างๆวิจารณ์คำพิพากษา นะด่าทอสื่อมวลชน แล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียงที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการวิจารณ์คำพิพากษาซึ่งสามารถทำได้ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง นะครับนะครับนอกนั้นก็เป็นประเด็นเรื่องการข่มขู่พยาน นะการพูดจาข่มขู่พยานผ่านสื่อมวลชนอันนี้อีกประเด็นนะครับ ที่ผมพูดนี่เป็นเรื่องจริงนะครับผมสาบานได้เลยครับ นะสาบานเลยครับแล้วก็ไม่ต้องปักธูปกลับหัวด้วย เป็นเรื่องจริงที่เขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ถ้า พยานหลักฐานชัดเจนเขาก็ยื่นคำร้องขอถอนประกัน นะครับนี่คือความคืบหน้านะครับพี่น้องก็สามารถนำเสนอข่าวได้อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมได้รับทราบมานะครับส่วนพวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่ยัง บิดเบือนความจริง ด่าทอสังคมสื่อมวลชนต่างๆนี้เขาก็พี่แต้มรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดี นะครับแล้วก็จะมีส่วนถึงคดีหมิ่นประมาทพรบคอมปิดช่องนะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง การดำเนินคดีภาษีอากร นะว่าการได้รับเงินมารับเงินบริจาครับเงินช่วยเหลือขายสินค้าต่างๆเหล่านี้นำเงินเข้าบัญชีบริษัทหรือไม่หรือเข้าบัญชีส่วนตัวถ้าเข้าบัญชีส่วนตัวเขาก็จะดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งหลบเลี่ยงยากเพราะเท่าที่รายงานข่าวที่ผมทราบมาเนี่ย นะเงินที่เข้าบัญชีส่วนตัวก็ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่เกี่ยวกับเงินได้ในชื่อของบริษัท เนี่ยเช่นรับเงินบริจาคมา5 ล้าน10 ล้าน2 ล้าน3 ล้านเอามาจ่ายค่าทนายเงินเหล่านี้ถือเป็นเงินได้เป็นเงินเขาก็รวบรวมหลักฐานเพื่อที่ดำเนินคดีเกี่ยวกับ การหลบเลี่ยงภาษีถ้าพบว่ามีเจตนาฉ้อโกงภาษีคือ ไม่เอาเงินเข้าบริษัทเอาเงินเข้าส่วนตัวเอาเงินเข้านอมินีคนใกล้ตัวก็ดำเนินคดีอาญาหลบเลี่ยงภาษีมาตรา37จำคุก7 ปีนี่ทราบนะส่วน คุณชัยพลหรือว่า ชัยพลหรือลุงพลเนี่ยจะมีความผิดหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่เขาไปรวบรวมพยานหลักฐานอันนี้ผมเล่าตรงไปตรงมาเนี่ยเรื่องจริงครับ นะครับ นะ บ้านชัยพล พญานาคที่ดินจะโดนยึดไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เกี่ยวข้องกับการหลบเลี่ยงภาษีไหมถ้าเกี่ยวข้องกับการหลบเลี่ยงภาษีมันก็จะมีกฎหมายฟอกเงินด้วยแล้วก็มีกฎหมายสรรพากรเขากำลังทำงานอยู่นะ ครับกำลังทำงานเนี่ยแต่ส่วนคุณชัยพลจะผิดหรือไม่ก็ดูกันต่อไปแต่ถ้ายังปากแจ๋วอยู่เนี่ยมันคดีมันจะมาเยอะ นะเงียบๆดีที่สุดนะครับ นะก็ผมได้ข่าวล่าสุดวันนี้ก็ พี่แต้ม พลตำรวจตรีวิชัยก็จะไปแจ้งความยูทูบเบอร์สาย ลุงพลป้าแตนนะครับ ได้ข่าวไป2 คน และท่านเรวัตก็หมั่นไส้ไอ้ยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เชียร์ลุงพล นะยูทูบเบอร์ที่เชียร์ลุงพล ที่เป็นด็อกเตอร์ผมก็ไม่รู้ใครนะ เชียร์ลุงพลที่เป็นด็อกเตอร์นะเห็นได้ข่าว นะครับ นะได้ข่าวมานะครับได้ข่าวว่า เขา พี่เรวัตไม่ค่อยพอใจนะเราก็ไม่รู้ว่าใคร นะครับ ก็วันนี้ก็คดีของ นายชัยพลกับนางแต่ง นะครับ ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานได้ข่าวว่าจะมีการถอนประกันกันอยู่นะครับไม่รู้ว่าเขามีหลักฐานว่าเตรียมหลบหนีออกนอกหรือเปล่าหรือว่ายุ่งเหยิงพยานหลักฐานเท่าแหล่งข่าวก็ นะประมาณนั้นนะครับนะ ก็คดีเกี่ยวกับเรื่องชัยพลนางแต๋มก็มีแต่เรื่องที่คุณแอดคาราบาวนะครับแอดคาราบาวแต่งเพลงก็มีคนบางคนบอกว่าอย่าไปใช้คำว่าฆาตกร นะครับเต่างอยนะครับส่วนตัวผมเองผมก็คิดว่า แอดคาราบาวเขาไม่ได้หมายถึงฆาตกร คนนี้เกี่ยวอะไรกับเต่างอยนะเขาพูดถึงตาพล ที่ไปทำพิธีไปอะไรที่เต่างอยแค่นั้นเอง นะครับคงไม่มีอะไรนะเพลงคุณแอดนี่ฟังแล้วสบายใจ นะครับ เนี่ยฟังแล้วสบายใจก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อนะครับคุณแอดครับ นะผมว่าดีอยู่แล้วนะครับ ใครมีอะไรก็ถามมานะครับ เพลงกับไลฟ์เป็นทนายให้ปลาส้ม ให้ฟ้องกลับ ชัยพลได้ไหมครับก็ดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกับมันเนี่ย คุยกับเฮงไลท์นะมานะครับ นะ ให้เฮงไลท์เป็นทนายให้ปลาส้มดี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  นะครับปลาส้มก็น่ารักนะนี่ผมมีโอกาสอยากจะไปหาปลาส้มเลย นะ ถ้ามีโอกาสนะ อยากจะไปหาปลาส้ม อีกเรื่องเป็นเรื่องดูข่าวแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของความรุนแรงในประเทศเกาหลีใต้นะครับพี่น้องดูข่าวไหมครับ ผู้นำฝ่ายค้านเกาหลีใต้ถูกแทงคอกลางงานแถลงข่าวเจ้าหน้าที่ล็อก ตัวคนร้ายได้นะครับ ไม่น่าเชื่อในประเทศที่เจริญอย่างประเทศเกาหลีใต้นะครับ จะมีการใช้ความรุนแรงทางการเมือง นะเหตุเกิดนะครับถูกแทงคอระหว่างแถลงข่าว เมื่อเยือนเมืองปูซานล่าสุดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว นะ เลือดออกจำนวนมากยังไม่ทราบ อาวุธที่ผู้ก่อเหตุใช้จู่โจมคาดว่าจะเป็นมีดความยาว 20-30 เซนโดยคาดว่าผู้ต้องสงสัยแกล้ง เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุน นะครับก่อนเข้าไปขอลายเซ็นแล้วก็ใช้มีดแทง น่ากลัวนะฮะ นะครับประเทศเจริญแล้วเนี่ยยังมีการใช้ความรุนแรงก็เหมือนญี่ปุ่นนะอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็โดนยิงตายเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อนะประเทศที่เจริญแล้วก็ยังมีคนที่มีอาการทางจิต ความบ้าคลั่ง นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนะ ข่าวด่วน จากประเทศเกาหลีใต้นะผู้นำฝ่ายค้าน โดนมีดแทงเกือบตาย นะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ การใช้ความรุนแรงไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะเรื่องการเมือง นะครับ เรื่องต่อไปก็กรณีรองนายกอบต.และก็เลขาเนี่ยครับนะโดนสั่งปลด ปมสมาชิกพรรคก้าวไกลแจ้งความถูกข่มขู่ไล่ออกงานนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดังนะครับ จริงเท็จยังไงไม่รู้นะครับผมได้รับการติดต่อจากท่านรองนายกมาเหมือนกัน นะครับ ว่าจะให้ช่วยเป็นทนายความนะคดีนี้ก็คงไม่น่าจะเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลเป็นเรื่องของการ พูดถึงเรื่องการใส่เสื้อพรรคก้าวไกล นะ รายงานข่าวเขาบอกทำนองว่าท่านรองนายกอบต.ที่อยุธยาเนี่ย ทำนองว่าไม่อยากจะให้คนใส่เสื้อพรรคก้าวไกลเข้ามาร่วมงาน นะครับเพราะว่า งานดังกล่าวเป็นการเชิญเฉพาะข้าราชการอะไรทำนองนั้นก็เดี๋ยวดูนะครับ นะท่านรองก็บอกว่าท่านไม่ได้ห้ามคนใส่เสื้อพรรคก้าวไกลเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนหรือไม่ ฝ่ายนายกก็บอกว่า นะครับท่านรองพกปืนพกอะไรต่างๆนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะจนรองนายกอบต.เลขาเนี่ยโดนปลดออก เดี๋ยวก็ดูต่อไปนะครับเพราะว่าท่านรองนี่ก็ติดต่อ นะ ผ่านคนมาว่าให้ผมช่วยว่าความพอดีผมอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็ติดตามฟังหูไว้หูนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ